สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ฮาร์ทนะคะ วังนาคี มหานาคีอุดรธานี คลิปนี้ขอเป็นไฟล์ที่ไม่เห็นหน้าแล้วกันนะคะ ขอพูดถึงเรื่องการเลี้ยงกุมารทอง กุมารทองเนี่ย เป็นเครื่องรางของขลังวิเศษที่มีอยู่ในตัวอยู่แล้ว คือผู้เลี้ยงต้องพูดคุยกับเขา แล้วก็เรียกชื่อตลอดนะคะ เวลาจะให้ไปนั่นไปนี่ นี่การบูชาเนี่ย โดยทั่วไปแล้วให้ตั้งเครื่องบูชาที่ประกอบด้วย ข้าวปากหม้อ ไข่ต้ม น้ำแดง น้ำสะอาด ขนมหวาน เวลาให้อาหารเนี่ยก็อย่างน้อยเวลาเช้าหนึ่งเวลา ก่อนที่คนในบ้านเนี่ยจะรับประทาน เมื่อถวายอาหารให้เรียกชื่อเขานะคะ ทุกครั้ง ทีนี้สำหรับการถวายนั้นให้ตกลงกันว่า กุมารทองของเราเนี่ยสะดวกช่วงเวลาไหน นะคะ อย่างเช่น เราตกลงกับกุมารทองไว้ว่าจะถวายข้าวทุกๆวันพระ เราก็ต้องให้เขาเนี่ยทุกๆวันพระ เพราะว่ากุมารทองเนี่ยเป็นกายทิพย์ เขาจะถือสัจจะมากนะคะ หรือหากไม่มีเวลาเราก็บอกเขาว่าเราสะดวกวันไหนวันไหนนะคะ การถวายเนี่ย จริงๆก็ไม่ควรถวายเป็นน้ำอัดลมหรอกจะว่าไปแล้ว คือ ที่ถูกที่สุดนี่ควรเป็นพวกน้ำชง เช่นน้ำแดงชง นมชง ถ้ามีเด็กๆในบ้าน มีลูกมีหลาน ก็บอกให้กุมารทองเรียกว่าพี่นะคะ ทีนี้การจัดตั้งที่อยู่ของกุมารทองเนี่ย ไม่ควรให้ท่านหันไปทางทิศตะวันตก หรือว่าปลายเท้าที่นอน หรือใต้บันได คืออย่าไว้รวมกับพุทธรูป ควรไว้ต่ำกว่า หรือเอาวางไว้ข้างที่นอนของคนเลี้ยงนะคะ อย่าเอาไว้บนที่สูง แล้วก็อย่าเอาไว้ใกล้หิ้งพระ หรือสูงกว่าหิ้งพระ สำหรับใครเนี่ยที่ใช้กุมารทองเพื่อคุ้มครองบ้านเรือน หรือว่าช่วยเหลือกิจการติดต่อค้าขาย แนะนำเลยว่าต้องหมั่นบูชาคือ บอกเขาว่าจะขอนู่นนี่นั่นอะไรบ้าง ก็คือบอกเขาไปนะคะ แล้วก็ ควรตอบแทนเขาโดยการซื้อสร้อย ซื้อเสื้อผ้า ซื้อของเล่นมาให้เขาด้วย คือเขาจะพอใจมากนะคะ ถ้า มีของขวัญของชำร่วยอะไรให้เขาอะนะ ทีนี้ จะบูชายังไงให้สำเร็จเหรอ อาจารย์มีวิธีแนะนำ คือทำจิตให้ มีความเชื่อมั่นศรัทธาในวัตถุมงคลของเราก่อนนะคะ ก่อนออกจากบ้านเนี่ย จะไปทำธุระอะไรเนี่ย การค้าขายก็ให้เรียกกุมารทองไปด้วยทุกครั้ง กรณีท่านเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าทำการค้าขายเป็นเซลล์หรือว่าเป็นพนักงานบริษัท คืออยู่ที่บ้านเนี่ย ก็ให้อาราธนา หรือ บอกเขาว่าวันนี้ขอจะพกติดตัวเขาไปด้วย แล้วก็ถ้าหากเรารับประทานอาหารก็ต้องเรียกเขา มากินด้วยวันละมื้อนะ เพราะว่า อย่างน้อยเนี่ย ก็ถือว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของเราอะนะคะ อีกอย่างก็คือเวลาทานแต่ละมื้อเนี่ยไม่ต้องแยกให้เขาเรียกเขามาทานร่วมกับเราเลย ทีนี้การบูชาเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างก็จะมีพวกขนมของเล่นน้ำหวานต่างๆไม่มีอะไรมาก สำหรับท่านที่บูชาเนี่ยสามารถอธิษฐานขอสิ่งต่างๆที่พอจะเป็นไปได้นะคะอย่าอยากขอมากเกินไป มัน คือเขาจะได้เท่าที่ให้ได้นะคะ คือถ้าเกินกำลังนี้ก็ไม่ไหว อาจจะค่อนข้างยากหน่อย ก็ให้อธิษฐานให้ได้ตามประสงค์ที่เราต้องการ คือก็ต้องมีของให้ถวายบ้าง ตอนที่ขอเขานะคะ ไม่ใช่ขอปากเปล่าอย่างเดียว คือหากว่า ท่านได้ให้คำสัญญากับกุมารทองไปแล้วก็อย่างน้อย คุณทุกคนก็ต้องรักษาสัญญาไว้ด้วย เพราะว่าเขาเป็นคนที่รักษาสัจจะมาก กุมารทองบางองค์เนี่ยท่านก็เป็นเทพนะคะ แล้วก็ อย่างน้อยเวลาจัดวางก็ควรจะวางไว้ต่ำกว่าพุทธรูป แล้วก็องค์เทพชั้นสูงๆด้วย คือเป็นไปได้ก็อยากให้แยกหิ้งบูชาไปเลยก็ดี ทีนี้วิธีบูชา ว่าช่วงจะ บูชาเวลาไหนนะคะ แนะนำให้บูชาทุกๆเช้าก่อนที่เราจะเริ่มค้าขายหรือว่าดำเนินธุรกิจอะไรก็ตาม เพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็โชคลาภเงินทองไหลมาเทมา การค้าขายดีมีกำไรงามนะคะ ทีนี้ต้องให้ความรักความผูกพันประดุจดังลูกคนหนึ่งของเรา นี่ขั้นตอนการบูชากุมารเนี่ย เราควรบูชาด้วยผลไม้ขนมหวานน้ำหวานหรือของเล่น ของเล่นเหมือนของเล่นเด็กทั่วไป ถ้าเป็นผลไม้ก็อาทิตย์ละครั้งหรือทุกวันก็ได้ หากว่าจะบูชาก็แนะนำว่าอย่าหันไปทางทิศตะวันตก นะคะ อีกรอบหนึ่ง เมื่อถวายน้ำหรือขนมก็อธิษฐานตามที่ปรารถนา นะคะ สวดคาถาบูชาระหว่างบูชาด้วยก็จะศักดิ์สิทธิ์มากเลย ทีนี้ รวมคาถาบูชาของกุมารทอง อันนี้เอาอย่าง พอดีไม่ยาวมากนะคะ ก็ ถ้ายาวไปก็แนะนำว่าก็เป็น วันพระใหญ่ไปเลยก็ได้ อันนี้เอาแบบกระชับ จะมีกระชับมากกว่านี้อีก เดี๋ยวจะ สวดให้ฟังนะคะ ให้ตั้งนะโมสามจบก็นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัสสะบูชา ธัมมัสสะบูชา สังฆัสสะบูชา ปฏิปฏิบูชาภวันตุเม อุกาสะ อุกาสะ ข้าพเจ้าขอไหว้ตุ๊กตาทอง ขอจงมาบังเกิดในจักขุทวาร ในมโนทวาร ในกายทวารแห่งข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญกุศลมาแต่อเนกอนันตชาติ เกิดด้วยตุ๊กตาทอง ลาภนานาประการ จงมาบังเกิดแก่ข้าพเจ้าทั้ง8ทิศ จงมาทุกวัน อย่าได้ขาดสักการะนั้นเลย ให้เหมือนองค์ตุ๊กตาทองนั้นเถิด แล้วกราบลง3ทีนะคะ จากนั้นก็ให้ท่านเนี่ยขออะไรตามที่ท่านต้องการ ทีนี้มาพูดถึงคาถาแบบย่อ แบบย่อจะมีนิดหน่อยนะสำหรับท่านที่รีบหน่อยนะคะ หรือว่าขอทุกวันขอบ่อย ก็ให้ตั้งนะโม3จบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะมะพัทธะนะโมพุทธายะจะภะกัสสะ จิเจรุนิ นะอแอ โมอแอ พุทธอแอทาอแอ ยะอแอ มะอะอุ พุทธสังมิ อิติกุมาโร ปสิทธิเม ก็มีเท่านี้นะคะ ให้เลือก2คาถาบูชาว่าท่านใดสะดวกแบบไหน ทีนี้พูดถึงอิทธิคุณปาฏิหาริย์ที่บังเกิดแก่ผู้บูชาส่วนมากแล้วเนี่ย จะพบ 80% เลยที่ได้พบนะคะ เพราะว่าสำหรับ ท่านที่บูชากุมารทองแล้วก็ให้ความศรัทธาเนี่ย ก็จะบังเกิดแก่ท่านก็คือมีความเชื่อมั่นในวัตถุมงคลของเขา นะคะ อาจารย์ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับย่อๆ คลิปหน้าอาจจะต้องได้เห็นหน้า เดี๋ยวจะได้พูดถึงว่ากุมารทองเนี่ย มีกี่ประเภท แล้วก็ ผลิตจาก ไม่ใช่สิ พูดผิดขออภัยนะคะ ทำจากวัตถุมงคลอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยเว็บไซต์ mahanaky.com นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ